เพื่อนๆคิดว่าเส้นทางรถไฟฟ้าเส้นไหนที่ไกลที่สุดครับ น่าจะเป็นจากสถานีคลองบางไผ่ที่อยู่ตะวันตกสุดๆนะครับ แล้วก็ไปทางสถานีสุวรรณภูมิที่อยู่ตะวันออกสุดๆเลยครับราวๆ 55 กิโลเมตร และวันนี้ผมได้รับ challenge จากสนขให้มาเดินทางเส้นนี้ดูครับ เพื่อนๆคิดว่าผมจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ แล้วก็เสียเงินไปกี่บาท เดี๋ยวมีเฉลยตอนท้ายครับ
ระหว่างเดินทางเนี่ยเล่าเรื่องสนขให้ฟังสักนิดนึงดีกว่าครับสนขหรือสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร คือหน่วยงานภาครัฐสังกัดกระทรวงคมนาคม เป็นคนวางแผนระบบขนส่งและการจราจรให้ทั้งประเทศเลยนะครับพูดง่ายๆว่าถนนหนทางทางด่วนรถเมล์รถไฟฟ้า ยันเรือข้ามฟากสนขมีหน้าที่คิดวางแผนกำหนดภาพรวมให้การเดินทางของคนทั้งประเทศเนี่ยสะดวกรวดเร็วคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
แล้วเราก็มาถึงจุดเชื่อมต่อแรกนะครับ MRT สถานีเตาปูน เราเปลี่ยนมาจากสายสีม่วง มาต่อที่สายสีน้ำเงินนะครับ
ชื่อเตาปูนเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับว่ามาจากเตาเผาปูนของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยที่ตั้งอยู่ในพื้นที่นี้ครับ
ระหว่างที่รอรถไฟเนี่ยเรามาทายกันเล่นๆดีกว่าครับ ว่าถ้าผมลองกด Grab นะครับจากสถานีคลองบางไผ่เนี่ยไปสุวรรณภูมิเส้นทางเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าวิ่งด้วยรถยนต์เพื่อนๆคิดว่าจะเสียเงินกี่บาทครับ
เฉลยนะครับ 609 บาทครับ และใช้เวลาประมาณ 72 นาที ถ้าขึ้นทางด่วนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ขึ้นทางด่วนต้องใช้เวลาถึง 100 นาทีเลยครับ หนักหนาสาหัสใช้ย่อยเลยครับ
แล้วเราก็มาถึงจุดเชื่อมต่อที่ 2 นะครับ MRT สถานีเพชรบุรี เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อที่ Airport Rail Link สถานีมักกะสันนะครับ
สถานีมักกะสันในอนาคตอันใกล้นี้จะกลายเป็นศูนย์กลางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อ 3 สนามบินนะครับ และพื้นที่แถวนี้ก็จะถูกพัฒนาเป็น smart city มีโครงการ mixed use ทั้งโรงแรม อาคารสำนักงาน และก็สวนสาธารณะ
ในที่สุดนะครับเราก็มาถึงสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆทายตัวเลขระยะเวลาการเดินทางแล้วก็ค่าใช้จ่ายไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ เฉลยให้ฟังครับ
ผมใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาที ทางนี้ขึ้นอยู่กับเวลารอรถด้วยนะครับ อาจจะบวกลบสัก 10 นาทีได้ และใช้เงินทั้งสิ้น 93 บาทเท่านั้นเองครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Grab เนี่ยเวลาเดินทางน่าจะใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าผมสามารถประหยัดเงินได้ถึง 516 บาท เยอะเลยนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทางสนขนะครับที่ช่วยวางแผนออกแบบพัฒนาโครงข่ายการเดินทางให้กับคนไทย จนประเทศเรามาไกลขนาดนี้